เรียกได้ว่าตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยละครับ ก็เพราะว่าช่องดาฟักบูมได้ปล่อยคลิป Skibidi Toilet อี พี ที่ ห้าสิบสาม ออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่ผมปล่อยคลิปต้นกำเนิดไม้ดูดซ่วมคู่ไปไม่นาน คุณดาฟักบูมก็ปล่อย อี พี ที่ ห้าสิบสาม ซึ่งไม่ให้ผมได้พักได้ผ่อนกันเลยทีเดียวสำหรับ อี พี ที่ ห้าสิบสาม จะมีอะไรที่น่าสนใจ เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe Like and Share ให้ STUFOX ด้วยนะจ๊ะ ในตอนที่แล้ว อี พี ที่ ห้าสิบ ฝ่าย Cameraman ถูกโจมตีอย่างหนักถึงฐานทัพทำให้ Titan Cameraman ทนไม่ไหวได้เวลาเอาคืน ใน อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด พี่ Titan Cameraman เกิดหัวร้อนขึ้นมา ถึงขนาดบุกเดี่ยวไล่ต้อน Skibidi Toilet แบบลุยเดี่ยว อ๋อไม่สิ ลืมไปเลยว่ามีพี่โอเด้งติดไปด้วยและต่อมาใน อี พี ที่ ห้าสิบสอง ที่พี่โอเด้งนั้นได้เดินทางมากับ Titan Cameraman ก็ได้แสดงฝีมือ และ อี พี นี้ก็ได้เปิดตัวแม่สวยสังหาร Camera Woman ด้วยนะครับ มาถึง อี พี ที่ ห้าสิบสาม เปิดฉากมาด้วยการไล่ต้อนอย่างต่อเนื่อง เป็นการเอาคืนของฝั่ง Cameraman ไล่ต้อน Skibidi Toilet ให้ล่าถอยไปนะครับเราก็จะได้เห็นว่าพวก Large Camera ถืออาวุธชิ้นใหม่ คาดว่าน่าจะเป็นกระบองช็อตไฟฟ้าที่ดูจากรูปร่างหน้าตาของมันอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าใน อี พี นี้เรายังไม่เห็นพี่แกใช้อาวุธชิ้นนี้เลย ซึ่งอาวุธชิ้นนี้ก็น่าจะเป็นอาวุธติดมือชิ้นใหม่ของพวกพี่แกนะครับ เพราะก่อนหน้านี้พวก Cameraman จะใช้แต่หมัดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ามีอาวุธเอาไว้ต่อกรแล้วครับและ Large Camera ก็เดินผ่าน Camera Woman ที่ยืนเท่ๆอยู่ตรงนี้ เอาเท้าเหยียบศพ Skibidi Toilet แต่เท่าที่ดูนี่อาจจะไม่ใช่ฝีมือการยิงของเธอนะครับ เพราะว่าความสามารถพิเศษของเธอนั้นคือแม่สาวล็อกเป้าคนนี้เนี่ย เธอสามารถยิงลูกดอกเข้าที่หัวอย่างแม่นยำนะครับ ส่วนศพที่อยู่ตรงนี้เนี่ยไม่มีลูกดอกปักอยู่ที่หัวนะครับ อาจจะเป็นการต่อสู้โดยใช้อาวุธชนิดอื่น อาจจะเป็นแม่ไม้มวยไทยก็ได้นะครับและบนน่านฟ้าก็มี Skibidi Toilet Helicopter ที่กำลังบินหนี แต่ก็ไม่พ้นหรอกครับ เพราะว่าด้านบนนั้นมีพี่ทอ Titan Camera ตามไล่ยิงระเบิดตุยเย่ไปทีละลำสองลำ และเราก็ได้เห็นปืนใหญ่ที่หัวไหล่ของพี่แกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นการยิงปืนใหญ่จากหัวไหล่ เรียกได้ว่าพี่ทอ Titan Cameraman นี้มีอาวุธครบมือจริงๆ ตั้งแต่ปืนพลาสมาที่แขนซ้าย ค้อนโยเนียที่ติดไอพ่นปืนพลังแม่เหล็ก และลำแสงที่หน้าอก และล่าสุดนี้นะครับก็คือปืนที่หัวไหล่ ผมย้อนกลับไปตรงนี้สักประเดี๋ยวนะครับ ว่าแต่เพียงเวลาแค่ชั่ววูบเดียว Camera Woman ของเรานั้นก็หายไปเร็วจริงๆครับ หรือนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งพลังของเธอ คือเคลื่อนไหวเร็วหรือหายตัวได้ เพราะว่ากล้องแพนไปแป๊บเดียว เธอก็หายไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นกล้องของเราก็ pan ไปพบกับขวัญใจมหาชน พี่ไม้ดูดซ่วมคู่โอเด้งที่กำลังจัดการ Skibidi Toilet ติดไอพ่นด้วยไม้ดูดซ่วมคู่ใจ กดให้มันตุยเย่ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นกับ Last Speaker Man ที่เพิ่งจัดการ Skibidi Toilet แมงมุมได้นะครับ และด้านขวาด้านล่างนั้นก็จะมี Last Camera ที่ถือกระบองช็อตไฟฟ้าคู่ หรือว่าพี่แกจะได้แรงบันดาลใจมาจากพี่โอเด้งของเรานะครับ กระแสไม้ดูดซ่วมคู่กำลังมาแรง ในขณะนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ มี Skibidi Toilet ที่สามารถ teleport ได้วาร์ปมาด้านหลัง Speaker Man มันเป็น Skibidi Toilet ตัวใหม่นะครับ ความสามารถของมันที่เห็นแน่ๆแหละก็คือสามารถหายตัวได้ มันเป็น Skibidi ที่ไม่ร้องเพลงนะครับ หน้าตามันดูเซ็งๆ ที่หัวมันนั้นเหมือนใส่หมวกอะไรบางอย่างอยู่นะครับ ที่ลำตัวของมันนั้นเป็นแกนหมุนนะครับ น่าจะใช้พลังงานการเคลื่อนที่การเหาะจากการหมุนของแกนตัวนี้นะครับ ยังไม่ทันไรเลยครับ มันก็แสดงศักยภาพให้เราได้เห็นเลยครับ เพราะใต้ท้องของมันนั้น มีปืนที่กำลังชาร์จพลังอยู่ แล้วก็ยิงปืนใส่ Last Speaker Man ตัวเย่ไป พอยิงเสร็จมันก็ยิ้ม โอ้โห ช่างโรคจิตเสียเหลือเกินครับ และมันก็กำลังมองมาทางพี่โอเด้งทำให้พี่โอเด้งนั้นสตาร์ท jetpack บินขึ้นพร้อมประจันบาน จังหวะนี้เราก็ได้เห็นการใช้ jetpack ของพี่โอเด้งแบบเต็มๆเลยนะครับ ไม่นาน Skibidi Toilet กำลังชาร์จปืน เตรียมจะยิงใส่พี่โอเด้ง ในขณะนั้นพี่ทอไททันคาเมราแมนก็กระโจนเข้ามาเจ้า Skibidi Toilet หันปากกระบอกปืนไปหาพี่ทอไททันคาเมราแมนแล้วก็ยิงออกมาทันทีนะครับ จังหวะนั้นเองพี่ทอไททันคาเมราแมนก็ฟาดของโยเนียใส่แต่ Skibidi Toilet หลบได้อย่างไวเลยนะครับ พี่ทอนั้นก็เลยใช้ปืนพลาสมาที่แขนซ้ายนะครับไล่ยิงไปถึงสองดอกแต่แต่ก็พลาดเป้านะครับ เพราะว่ามันนั้นเคลื่อนไหวได้เร็วมากเลยครับ แล้วก็วาร์ปหายไปทันที ผมย้อนกลับไปที่หมวกของ Skibidi Toilet ตัวใหม่นี้สักหน่อยนะครับ จังหวะที่มันชาร์จปืนนะครับ เราจะเห็นว่าไฟจะติดอยู่ที่ สอง ดวง พอเวลามันพร้อมที่จะยิงนั้นไฟจะติดอยู่ที่ สี่ ดวงนะครับ จังหวะนี้ก็เช่นกันนะครับ ฉะนั้นการที่จะยิงปืนนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาในการชาร์จอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ พอ Skibidi Toilet บินหนีไปแล้วนะครับ พี่ทอไททันก็กวักมือเรียกใครบางคน ฉากนี้เราจะเห็นปืนที่หัวไหล่ของพี่ทอไททันนะครับ ว่ามันสามารถขยับขึ้นลงได้ และปืนพลาสมาที่แขนซ้ายก็สามารถหมุนพับเก็บได้แหม่ช่างไฮเทคจริงๆนะครับ และคนที่พี่ทอไททันคาเมล่าแมนกวักมือเรียกนั้นก็คือบรรดากองทัพของพี่แกนั่นนะครับ มีตั้งแต่เรือที่มีใบพัดเหมือนเฮลิคอปเตอร์ รถถังพลาสมา และที่สำคัญเราก็ได้เห็นพาหนะคันใหม่นั่นก็คือรถถังที่มีปืนใหญ่ถึง สาม กระบอกอยู่ด้านบน ดูจากลักษณะก็คล้ายกับปืนเลเซอร์พลาสมาที่เอาไว้ยิงกำจัดปรสิต Skibidi Toilet ที่เราเคยเห็นมาแล้วใน อี พี ก่อนๆนะครับ และคนที่ควบคุมปืนในรถถังนี้นะครับก็จะเป็นพวกทหารวิศวกรที่สามารถควบคุมปืนได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นอาวุธหนักที่ทัพ Cameraman นั้นเอาไว้ต่อกรกับ Skibidi Toilet และที่สำคัญสังเกตดูบรรดากองทัพที่เดินเท้ามานี่นะครับ พวก Cameraman นั้นไม่ได้เดินมามือเปล่านะครับ มีปืนมาด้วย น่าจะเป็นปืนเลเซอร์ที่ยิงได้แบบ Titan Cameraman นะครับ และ Cameraman ตัวหนึ่งก็บอกให้พวกเรานั้นกด Subscribe ให้ช่อง StuFox ด้วย เนี่ยครับตรงนี้ สงครามกำลังตึงเครียดเลยครับ ต่างฝ่ายต่างงัดอาวุธออกมาห้ำหั่นกัน เพิ่มดีกรีความมันให้กับพวกเราด้อมส้วม เอาละครับ มาถึงช่วงพูดคุยมโนเพิ่มความสนุกนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นช่วยกันมโนเนื้อเรื่องตอนต่อไปนะครับ เอาแบบมโนเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานหรือหลักการอะไรก็ได้นะครับ เพื่อความสนุกครับสำหรับผมผมคิดว่าปืนใหญ่ที่ใช้ในตอนท้ายนั้น น่าจะเป็นปืนใหญ่ที่เอาไว้ไปช่วย Titan Speakerman จากการที่โดนครอบงำโดยปรสิต Skibidi Toilet นะครับ พี่ Titan Speakerman ก็ถือว่าเป็นแม่ทัพอีกคนนึงนะครับ ที่เราไม่เห็นหน้าตาของพี่แกนั้นมานานแล้วนะครับ และนี่อาจจะเป็นหนทางในการเอาชนะได้นะครับ ก็คือการรวมพลังกันของ สามชนเผ่าหรือไตรภาคี ส่วน Skibidi Toilet ที่สามารถวาร์ปได้นี่ก็น่าจะมีใครบางคนที่สามารถควบคุมเขาได้ โดยใช้หมวกใบนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นคุณดาฟักบูมก็ได้ อันนี้ผมมโนล้วนๆนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรหรือมีเรื่องสนุกๆอะไรที่คุณผู้ชมอยากจะมโน คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง StuFox ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมาที่ว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน